สวัสดีครับก็ อันนี้เป็น EP แรกนะก็คือผม ตั้งใจนะผมว่าหลังจากลาออกมานะผมก็จะตั้งใจทำสิ่งที่อยากทำนะครับผมซึ่งเราตัดสินใจแล้วเราก็ต้องไปให้สุดทางนะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมตั้งใจก็คือการมาทำคลิปวิดีโอนะครับโดยการเรียนรู้ต่างๆนะครับที่ผมอยากจะรู้อยากจะทำ ที่ผมสงสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการ ปลูกผักปลูกผลไม้ปลูกต้นไม้ครับผมสงสัยมากว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นก็ปลูกง่ายเรา ทำไมมันปลูกยากไม่ค่อยขึ้น <laughs> นะครับแล้วก็สงสัยเรื่องการขับแก๊ปนะครับผม ขับแก๊ปว่ารายได้มันยังไงมันต้องทำยังไงนะผมสงสัยมากนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ผมสงสัยนะครับผมก็คือผมจะเริ่มทำนะก็คือ ผมจะทำเป็นรายการใหม่เลยนะครับผมก็จะเป็นรายการชื่อว่า สยายปีกนอกกะลานะครับผมนะเป็นรายการที่ผมคิดขึ้นมาเพราะว่าเราออกจากกะลามาแล้วนะครับเราก็จะเรียนรู้ทุกอย่างที่เราอยากจะรู้นะครับผมที่เราอยากจะทำ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อย่างแรกที่ผมจะตั้งใจจะทำมันก็คือ ผมจะปลูก เมล็ด ทานตะวันต้นอ่อนนะครับผมซึ่งผมเห็นหลายท่านนะครับในคลิป YouTube นะหลายท่านก็ทำแล้วประสบความสำเร็จ ซึ่ง พี่ที่โรงงานที่ผมลาออกมาก็คือเขาชื่อพี่อะไรนะ AJ โรนินพี่โรนินแล้วกัน เขาปลูกขายนะครับผมก็ติดตามเขานะคือ ผมเห็นก็ความพยายามของเขาแล้วก็ทำออกมาสำเร็จจนได้นะครับผมแล้วก็รู้สึกจะขายดีด้วยนะ แต่ผมนะครับผมเป้าหมายของผมก็คือนี่ครับผมสั่งมาแล้ว เดี๋ยวมีเหตุประเด็นผมจะเล่าให้ฟังนะก็คือ เนี่ยผมไปเอาที่โรงงานมาใช่ไหม แต่เนี้ยประเด็นคือว่าตอนขากลับนะก็คือ นิดนึงก็คือผมลาออกแล้วเนาะแต่ว่าของมันมาช้า <laughs> แล้วก็เลยไปเอามาแล้ว ขากลับนะครับ ตอนยูเทิร์นกลับมา ช่วงยูเทิร์นหน้างานมียูเทิร์นใช่ไหม ผมยูเทิร์นกลับมาผมเจอคนกำลังจะฆ่าตัวตายนะครับผม ซึ่งผมเองก็ตกใจนะ คือเขาจอดรถอะผมกำลังรอข้ามยูเทิร์นใช่ไหมแล้วผมเอ๊ะทำไมรถมันชะลออะไรเงี้ยกำลังช่วงที่ผมกำลังจะขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับยูเทิร์นพอดีเลย ผมทำไมอยู่ๆรถมันชะลอทำไมก็ทางก็โล่งใช่ไหม พอผมขับไปชิดซ้ายผมเห็นคนกำลังเดินลงจากรถเก๋งนะครับรถเก๋งจอดอยู่เดินไปกลางถนนนะครับผมเพื่อที่จะให้10 ล้อชนนะครับผม ซึ่งเขาเดินแบบว่าคือเขาแบบ เขาตะโกนว่ามึงชนกูสิวะกูอยากตายอะไรอย่างเงี้ยมึงชนกูเลยกูอยากตายนะครับพูดถ้าตะโกนอย่างเงี้ยนะ ผมซึ่งตอนแรกก็ตกใจนะได้ยินนะโอ้โหแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วผมต้องลงไปช่วยเขา มีรถหลายคันนะผมชะลอดูแต่ไม่มีใครลงไปเลยนะครับผมเลยจอดรถขับรถเลยเข้าไปนะผมก็จอด ผมก็เดินลงไปเลยครับโดยที่ผมเองก็ลืมว่า ไอ้เลนเขาอยู่กลางถนนไหมเลนที่ผมกำลังเดินเนี่ยผมรีบเข้าไปหาเขาก่อนไง รถ10 ล้อดีเขาเบรกให้ผมนะ <laughs> ผมว่าเอ้ยเราจะไปช่วยเขาเนี่ยเราเกือบจะโดนแล้วเนี่ย นะครับคือ ผมก็ เดินไปช่วยเขาเนาะ ถามว่าพี่เขาเป็นไร ผมก็พาเขากลับมาข้างทาง ถามว่าพี่เป็นไรทำไมถึงคิดจะฆ่าตัวตาย เขาก็บอกว่าเขาตกงานมาเดือนนึง โอ้ มันดราม่าเลย มันอั้นใจไม่อยู่มันแบบว่าผมมันรู้สึกแบบ ทั้งรู้สึกถูกและรู้สึกผิดเลยครับผม ผมเดินไปลากเขามานะ ไม่ได้ลากเลยเดินไปพาเขามา ซึ่งต้องขอบคุณพี่10 ล้อหลายคันที่เขาจอดให้นะครับผม ผมถามเขาว่าทำไมถึงเครียดตายเขาบอกว่าเขาเครียดแล้วก็เขาตกงาน มา1 เดือนครับเขาทำงานเป็นวิศวกรนะครับผม ผมก็เลยบอกว่าพี่ถ้าพี่อัดอั้นอะไรขนาดนี้ระบายใส่ผมได้เลยอะไรก็ได้ระบายมาเลย ผมก็ด้วยความที่ผมจะปลอบใจเขาเนาะผมก็บอกว่าผมเองก็เพิ่งตกงานเมื่อวานนี้เอง ตอนนี้ผมก็ไปเอาของที่เหลือที่โรงงานมาผมก็บอกเขางี้ ผมก็ นั่งคุยเขาพักหนึ่ง เขาก็พยายามนะคือแบบ คือผมเข้าใจอะคนที่แบบ จุดนั้นอะ มันเหมือนกับ เหมือนผมแบบรู้เลยว่าเราต้องไปช่วยเขาละ ทีเนี้ยก็คือผมบอกเขาว่าพี่ทุกของทุกอย่างมันมีทางออกนะเดี๋ยวเราต้องหาเจอ ถ้าเราหาเจอแล้วเราก็ต้องทำด้วยนะครับถ้าเราหาเจอแล้วเราไม่ทำมันก็จะอยู่กับที่ ผมก็บอกไปงี้เนาะบอกไปหลายรอบเลยเขาก็นั่งคิดอยู่พัก ก็โอเคนะก็คือผมเข้าใจเลยว่า คือคนแบบเนี้ยเขาต้องการคน ไปช่วยเขา นะครับ คือถ้าไม่มีใครไปเขาก็จะยืนให้รถชนอยู่งั้นนะครับคือไม่ยอมไปไหน นั่นแหละครับคือผมตัดสินใจจอดรถแล้วเดินเข้าไปหาเขาเลย แล้วก็ พาเขามา หลบข้างทางครับผม ต้องขอบคุณพี่ๆรถที่อยู่กลางถนนที่เขาจอดให้นะครับผม ซึ่งตอนที่ผมเดินมาก็คือผมไม่ได้สนใจนะสนใจว่าจะช่วยเขาอย่างเดียวเลยคิดว่าจะช่วยเขาอย่างเดียวเลย ต้องขอบคุณผู้ที่ใช้ถนนครับที่ณตอนนั้นครับที่ว่า จอดรถให้นะครับ ซึ่งก็หลังจากที่ผมคิดว่า เขาคงไม่นั่นละเขาคงหายเครียดเขาละ คือแฟนเขาก็นั่งอยู่ในรถนะผมไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกับแฟนหรือเปล่าแล้ว ประสบปัญหากับเรื่องการตกงานด้วยนะครับผมจึงถึงนั่นแบบต้องเดินออกมาให้รถชน จะฆ่าตัวตายให้โดยให้รถชนนะครับผม ซึ่งผมเองก็ เข้าใจดีครับก็เลยเราต้องจอดไปช่วยเขาครับ หลังจากช่วยเสร็จก็สักพักหนึ่งผมมั่นใจว่าเขาคงไม่เดินออกไป <laughs> ผมก็เลย กลับมาบ้านนะครับแล้วก็มานั่ง คิดว่าอย่างแรกที่จะทำก็คือนี่ ครับ ผมจะปลูกต้นอ่อน ทำเม็ดทานตะวันนะผมจะปลูกกินเองก่อนนะจะลองปลูกกินเองก่อน ซึ่งถ้ามัน work นะครับ ผมก็จะลองทำปลูกอย่างพี่ ที่เป็นที่ผมคิดว่าเป็นจุดประกายผมก็คือพี่เอเจโรนินนะครับผม ที่เขาทำขายได้นะ ผมก็จะลองดูนะผม โดยเป้าหมายของผมนะรายการผมเนี่ยรายการสยายปีกนอกกะลาเนี่ย ก็คือผมจะตั้งเป้าว่าผมจะหาตังค์ให้ได้วันละ300 บาทนะครับผม โดยที่ ทำอะไรก็ได้ทุกอย่างที่ผมอยากจะทำนะครับผมที่ผมสงสัยผมจะไปทำเลยผมจะลงมือทำเลยแล้วก็ จะไม่ว่าจะเรื่อง ขุดดินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่บางทีเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการ แรงงานนะครับผม ต้องการแรงงานทำอะไรก็ ลองทักมาก็ได้ผมยินดีรับครับผมเพราะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า ไม่ใช่อยากจะรู้สิ อาจจะเป็นเพราะว่าผมลืมไปแล้วนะเพราะว่า ผมทำงานโรงงานมาโอ้โห20 ปีนะ รับเงินเดือนใช่ไหม เลยลืมความรู้สึกว่าที่ว่าเมื่อก่อนตอนที่เรายังวัยรุ่นเรายังเด็กเราไปทำงานแลกเงินน่ะ วันละ100วันละ150 บาทนะครับผม มันลืมไปหมดแล้วครับผมมันลืมไปหมดแล้ว ผมเลยคิดว่านะ เราตั้งใจแล้วเราต้องทำให้ได้นะครับ อย่าง โอ้ ผมเห็นความรู้สึกเนี่ยผมรู้สึก มันรู้สึกเข้าใจคนที่เขาจะฆ่าตัวตาย นะ ผมเข้าใจเลยว่า ตกงานนี่มันแบบว่าแล้วมาช่วงนี้ด้วยเนาะ ซึ่ง เพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะหาว่าผมไม่ถามว่าโง่อะไรหรือเปล่านะว่าเพราะผมออกงานช่วงนี้นะตั้งใจออกช่วงนี้ ที่จริงกับผมก็ตั้งใจว่าจะรอให้หมดโควิดก่อนนะแล้วผมจะไปลาออกเพราะว่าผมเองก็อยากจะ ผมรู้แหละว่าอยู่อย่างนั้นมันก็คือมันได้แค่นั้นแหละมันไม่มีทางเกิดได้แน่นอนไม่มีทางจะก้าวไป ในจุดที่ผมต้องการได้แน่นอน ผมเลยก็คิดว่า หลังโควิดผมก็จะลาออกแต่ว่าพอดีมันมาให้มีเหตุก็เลยลาออกก็เลยนะ ก็ดีนะครับผมมันจะได้เป็นการ จุดประกายนะเป็นการระลึกถึงความหลังที่เมื่อก่อนเราทำงานหาเงินวันละ100 กว่าบาทนะครับ แต่เนี้ยผมตั้งเป้าหมายว่าวันละ300ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะโดยที่เราไม่ได้ต้องทำงานโรงงานนะ ผมเองก็จะทำทุกอย่างนะเท่าที่ความรู้เรามีนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผม ผมก็จะใช้ ความแค้น ความผิดหวังความอะไรทุกอย่างที่ผ่านมานะเป็นแรงผลักดัน ให้ผมต้องทำให้ได้ครับวันละ300 บาทนะครับผมซึ่ง ในอดีตนะผมเคยเป็นโรคประจำตัวที่หมอรักษาไม่หายนะแล้วผมยังใช้ พวกนี้เป็นแรงผลักดันนะความแค้นความโกรธความอะไร ความจาก ที่โดนหมอดูถูกอะไรเงี้ยเป็นแรงผลักดันจนผมหายจากโรคพวกนี้ได้นะครับผมจนมาแข็งแรงนะครับ ผมก็จะคราวนี้เหมือนกันวิกฤตครั้งนี้ของผมนะ ซึ่งผมก็จะใช้ เนี่ยเป็นแรงผลักดันให้ผม ทำที่ผมตั้งใจทำให้สำเร็จให้ได้นะครับผมโดย อันนี้เป็นเทปแรกนะก็คืออาจจะดราม่านะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆเลยครับผม ผมก็นะก็จะฝากเพื่อนๆนะผม ช่วยนะเพื่อนๆที่ได้ดูอยู่นะฝากช่วย กดติดตามเพจสตร๊องเกอร์ของผมนะครับผม ซึ่งในเพจนี้ผมจะทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะงานอะไรทุกอย่างผมจะทำเพื่อให้ได้เงินวันละ300 บาทนะครับผมเพื่อได้หาเงินได้วันละ300แต่ถ้าได้มากกว่าก็ดี นะครับก็ นะเพจผมจะขึ้นให้ไว้ตรงนี้นะให้เพื่อนๆได้เข้าได้ดูชื่อนะได้เห็นได้รู้จักเพจของผมนะแล้วก็กดเข้ามากดนะติดตามกดถูกใจให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อสู้นะครับเผื่อนะครับผม เผื่อไอเดียของผมที่ผมทำในแต่ละคลิปเนี่ยอาจจะเป็นจุดประกาย ให้หลายท่านนะอย่างเช่นคนที่เขากำลังจะฆ่าตัวตายอย่างวันเนี้ย คือนะมันเป็นอารมณ์ที่แบบผมเข้าใจดีเลยครับผม นะมันอาจจะเป็นจุดประกายเขาก็ได้ให้เขาสู้ขึ้นมา ผมคิดว่านะครับผมคนเราถ้ามันสู้จริงๆอ่ะ มันสู้ให้สุดอ่ะ มันต้องทำได้ครับผม ต้องทำได้